สวัสสวัสดีครับ ผมนายฐิติวัฒน์ พันธุ์ดี วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงนันทนาการเพื่อ พัฒนาคุณภาพชีวิต พัฒนาการ การพักผ่อน การเล่นหรือการละเล่น งานอดิเรก เวลาว่าง เกม กีฬา การออกกำลังกาย อาชีพ นันทนาการ กิจกรรมที่ทำในเวลาว่างเพื่อผ่อนคลายความเครียด สร้างความสุข เช่น การเล่นกีฬา ท่องเที่ยว หรือทำงานอดิเรกต่างๆ กิจกรรมเหล่านี้ช่วยส่งเสริมคุณภาพ ทั้งร่างกายและจิตใจ พัฒนาความคิดสร้างสรรค์และสร้างความสัมพันธ์ทางสังคม นันทนาการมีบทบาทสำคัญในการสร้างสมดุลระหว่างการทำงานและการพักผ่อนในชีวิตประจำวัน การพักผ่อน การหยุดพักจากกิจกรรมหรือภาระหน้าที่ต่างๆ เพื่อให้ร่างกายและจิตใจได้พักผ่อน ฟื้นฟูพลังงาน อาจทำให้อาจทำได้ด้วยการนอนหลับ ฟังเพลง อ่านหนังสือ หรือทำกิจกรรมที่ช่วยให้รู้สึกสงบและสบายใจ การพักผ่อนอย่างเหมาะสมช่วยลดความเครียด เพิ่มสมาธิ และส่งผลดีต่อสุขภาพโดยรวม การเล่นหรือการละเล่น กิจกรรมที่ทำเพื่อความสนุกสนานเพลิดเพลิน หรือเพื่อพัฒนาทักษะต่างๆ ทั้งร่างกายและจิตใจ สามารถเป็นกิจกรรมเดี่ยวหรือกลุ่ม เช่น เล่นของเล่น เล่นกีฬา เกม หรือการละเล่นพื้นบ้าน การเล่นช่วยเสริมสร้างจินตนาการสังคม การเรียนรู้และพัฒนาการในหลายด้านโดยเฉพาะในเด็ก งานอดิเรก กิจกรรมที่ทำในเวลาว่างตามความชอบหรือความสนใจของแต่ละคน โดยไม่มุ่งหวังผลตอบแทนทางการเงิน ตัวอย่างเช่น วาดภาพ อ่านหนังสือ ปลูกต้นไม้ ถ่ายภาพ หรือสะสมของต่างๆ การทำงานอดิเรกช่วยทำให้เกิดความผ่อนคลาย พัฒนาทักษะ และเติมเต็มความสุขในชีวิตประจำวัน เวลาว่าง ช่วงเวลาที่เหลือจากการทำงาน การเรียนหรือภารกิจประจำวัน ซึ่งสามารถใช้ตามความต้องการของตนเองได้ในช่วงเวลานี้ ผู้คนมักใช้เวลาเพื่อผ่อนคลาย ทำกิจกรรมที่ชอบ หรือใช้เวลากับครอบครัวและเพื่อนฝูง การใช้เวลาว่างอย่างสร้างสรรค์ช่วยเสริมสุขภาพกายใจ และสร้างสมดุลในชีวิตประจำวัน เกม กิจกรรมหรือการการแข่งขันที่มีกติกาชัดเจนมุ่งเน้นความสนุกสนานท้าทาย หรือฝึกทักษะต่างๆ ทั้งร่างกายและจิตใจ เกมสามารถเล่นได้ทั้งแบบเดี่ยวหรือกลุ่ม เช่น เกมกระดาน วิดีโอเกม หรือกีฬาเกมกีฬา นอกจากความบันเทิง เกมยังช่วยส่งเสริมความคิดวิเคราะห์ การวางแผน และการทำงานเป็นทีม กีฬา กิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวร่างกาย ตามกติกาที่กำหนด มีความมุ่งหมายเพื่อความแข็งแรง ความสนุก หรือการแข่งขัน กีฬาอาจเล่นเพื่อความบันเทิง การออกกำลังกาย หรือเพื่อสร้างความสามัคคีในกลุ่ม การเล่นกีฬาช่วยพัฒนาสุขภาพ ส่งเสริมวินัย ความอดทน และวิจารณญาณของนักกีฬา การออกกำลังกาย หมายถึง การเคลื่อนไหวร่างกายอย่างมีระบบและต่อเนื่องเพิ่ม เพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงและส่งเสริมสุขภาพ รูปแบบการออกกำลังกายมีหลากหลายวิธี เช่น วิ่ง เดิน โยคะ ว่ายน้ำ หรือยกน้ำหนัก การออกกำลังกายเป็นประจำช่วยป้องกันโรค ลดความเครียด และเพิ่มคุณภาพชีวิตโดยรวม อาชีพ งานหรือกิจกรรมที่บุคคลทำเป็นหลักเพื่อเลี้ยงชีพโดยใช้ความรู้ทักษะความชำนาญเฉพาะด้าน อาชีพสามารถเป็นได้ทั้งงานฝึกฝนหรือศึกษามาอย่างเป็นระบบ เช่น แพทย์ วิศวกร ครู หรือช่างมืออาชีพ การประกอบอาชีพไม่เพียงแต่สร้างรายได้ แต่ยังเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาตนเองในสังคม